โอเคครับผมก็สวัสดีชาวฟีฟ่าชาวฟีฟ่าชาวคอนด้าชาววีบีชาวไฟแบงค์ชาวเลซิตี้ กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมาทำคลิปฉลองสี่ล้าน subscribe นะครับทุกคน
เย้
เย้
มีความสุขมากครับผมเย้
ชีลาสา
อันดับหนึ่งจริงๆครับผมคนนี้ เย้
พี่หลังเหมือนหมาเลย
นี่สี่ล้าน sub นะใครเลย
ก็ต้องบอกอย่างนี้นะ
เย้
เอ้าจบเอาอีกไง
โอเคโอเคไม่กันไม่กันไม่กันต่อเลยพี่ต่อเลย
อารมณ์ค้าง ต่อ
คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าครอบครัวเราเนาะคือค่อนข้างจะเจอปัญหาหลายๆอย่างในในปีนี้เนาะก่อนที่จะเสียล้านซับเนี่ยทั้งตอนเนี้ยก็คือเรื่องของผมแล้วก็เรื่องของเออหลายๆอย่างคือเจอเจอค่อนข้างหนักนะครับคือครอบครัวก็เกือบแตกแล้วจริงๆก็เกือบจะแตกแล้วเพราะว่าไอ้เปียกเนี่ยติดอยู่บ้านนะครับติดแว้นติดเกมผมเพิ่งได้ตัวมันกลับมาอันนี้เรื่องจริงไหม
จริง
พูดไปพี่พูดไป
ไม่ไม่มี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 
ไม่คนดูก็ต้องรู้ว่า
ไม่กูพูดจริงๆ
ไม่มีใครรู้ อะไรนอกจากตอนเลยใช่ไหม
อืม
เออไม่มีใครรู้ดี
เอ้ยมาไม่เราพูดกันจริงๆเนี่ยเหตุผลที่หลัง
คนอื่นเท่าตัวเอง เออเนี่ยเอาบอกเข้าไปบอกให้บอกเข้าไป
เหตุผล คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าผมก็ค่อนข้าง
ให้เขาพูดจบก่อน
เออโอเคละ
ให้เขาพูดจบก่อน
ครับพูดจบ
ไม่ทำละ
ไม่ทำละ
ก็คือผมอะ
เออพูดเลยให้
อืมพูดไป
เอาพูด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 
ตายพูดละ ใครจะพูดนะ
คือที่ผมชอบแบนด์อะคือผมชอบ ถูกไหม เออก็แค่นั้นแหละครับ
ไหนดูดิดิวมีรอยขารอยพ่อป่ะ
มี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 สองข้างเลย
อุ้ย
มีพวกรอยช้ำอะเจอกูแบบว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก็ตก
เจอกูแบบเตะอะ
เออ
ถ้าแม่งดีได้หน่อยกูเตะเลยอะ
เออ
นะ
เออถ้าพี่หลังจะไม่ปกป้องหนูก็แบบนี้นั่งอยู่ข้างไม่ไม่ทำนี้
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปเรื่อยแล้วนะ
เนี่ยไปเรื่อยละ
เออ
คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเอ้ย คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าตัวผมเนี่ยก็เลิกกับนัดเนาะคือมันก็ค่อนข้างที่จะ
โอ้
ก็มาแสนไปละใช่ไหม
คือต้องบอกอย่างนี้น้องๆทุกคนเนี่ยก็ให้กำลังใจผมดีมากๆนะครับแล้วผมก็เหมือนก็ตอนนี้กำลังง้อเขาอยู่นะครับแต่ที่ผมไม่ได้แบบไปถ่ายคลิปง้ออะไรเงี้ยผมง้อแบบไม่ได้แบบคือเราเลิกกันจริงๆอะเราไม่ได้แบบจัดฉากเลิกหรืออะไรนะครับทุกคนคือถ้าผมจัดฉากเลิกจริงๆอะผมก็ทำคลิปยาวแล้วแหละแต่ว่าก็พยายามง้ออยู่ถ้าง้อได้ก็ก็ดีครับแต่ว่าก็มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงนะครับโอเคก็ประมาณนี้อันนี้ก็คือเรื่องแรกและวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำคลิปว่าคือฉลองศิลทรัพย์ก็คือผมจะถามคำถามเท่ากับเหลือกันสี่คนเนี่ยคือจะเป็นอย่างนี้คือผมเนี่ยถามดิวสองคำถามผมเนี่ยถามหลังสองคำถามผมเนี่ยถามเปียกสองคำถามและจากนั้นเนี่ยดิวถามผมสองคำถามอะไรแบบนี้วนกันคนละสองคำถามนะครับเพราะว่า
เออมันก็ดีสองคำถามคนละสองคำถาม
จะได้รู้ความจริงแล้ว
เออ
ใช่
ตั้งแต่เราเกิดมาบนโลกใบนี้มันมีอะไรดี
ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเริ่มคำถามแรกเลยแล้วกันถามให้ก่อนดีอ่ะเดี๋ยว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 ผมเนี่ยถามดิวก่อนแล้วกัน
เอาวนวนขวาก่อน
ไม่ไม่ไม่พี่จะถามหนู
อืม
อ่ะคำถามแรกที่ผมถามดิวนะยังรักพี่เปียกอยู่ไหม
What the fuck Shut up
ตอบดิบอกเขาตอบดิ
เออ
อย่ากดดันดิ
ก็ตอบสิ
อย่างเงียบกันได้ไหมอะใครจะกล้าตอบอะอยู่เงียบกันทุกคนแบบเนี้ย
อ่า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 เออดิคำถามอันนี้อันนี้แค่ตอบว่ารักหรือไม่รักแค่นั้นเอง
ถูก พูดไปพี่พูดไป
มันไม่ได้มีอะไรต้องอธิบายเยอะอะไรเลย
ถูก
โอเคก็
รักก็คือรัก
ยังรักอยู่
หลงก็คือหลงแต่ถามกัน
แค่มันไม่เหมือนเดิมแล้ว
เฮ้ย
เออตอบ เอาดิ
สรุปสรุปเขาว่าอะไรนะ
เขาบอกว่ารัก
หนูตอบแล้วหนูตอบคำเดียวด้วยหนูจะไม่พูดซ้ำ
รักมากขาดไม่ได้
เจ็บใจไหมเนี่ย
ขาด ก็เขาบอกไอ้เหี้ยกูสาระ
เฮ้ย อ่าอ่า เบียร์ได้ยินไหมเมื่อกี้พูดว่าอะไรเดี๋ยวลองพูดกับกล้องดิ
อ่ะเอาพูดดิ
รักเขารักก็คือก็คือรักไง
แต่อะไร แล้วอะไรแต่อะไร
แต่แล้วแหละ แต่อะไร
ธุรกิจไม่ได้ฟัง
โอ้โห
โอ้
เห็นไหมล่ะ
รัก
อยู่ตรงไหน
ดูแค่
รัก
ถึงจะเห็นค่าไอ้
ตรงนี้
รักแหละรักเหมือนเดิมเออ
เหี้ย ขนาดอยู่ข้างหน้ายัง
อะไรนะ
รักเหมือนเดิม
ไม่เห็นเลย
เขาไม่ได้พูดคำนี้
พูดว่าอะไรวะ
เห็นไหมทุกคนแค่คำพูดเขายังไม่ตั้งใจฟังเลย
เออ เดี๋ยวอันนี้พี่พูดจริง
ผมลืมไงนึกว่าผมคิดเรื่องงานเยอะ จริงๆคิดเรื่องงานเยอะ
ในหัวผมคิดอยู่วันนี้จะต่อยยังไง
โอ้โห
อ่ะเมื่อกี้ดิวเขาบอกว่ารัก
เออครับแค่คำเดียวก็รักไง
แต่ว่าไม่เหมือนเดิม
ครับผม
ทำไมถึงไม่เหมือนเดิมรู้ตัวใช่ไหม
รู้ตัวครับ
อ่าอันนี้คิดเอาเอง
ครับผม
แล้วคำถามที่สองที่ผมจะถามดิวนะครับทำไมช่วงนี้ถึงไปเที่ยวกับเพื่อนบ่อยมาก
โอเค
ก็อยากเที่ยวค่ะ
ถามดิ
ก็ก็ถามเลยก็ตอบเลยใช่ไหมเพราะว่าพี่เปียกกลับมา
อืม อืม
ก็เลยไม่อยากอยู่บ้าน
ได้ไง แล้วทำไมถึงไม่อยากอยู่
เพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรกันดี ใช่
ตอบสิเอาเหตุผล
ก็นี่ก็นี่แหละเหตุผลเพราะไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกันดีก็แค่ไปเที่ยว reset ตัวเองเผื่อกลับมาแล้วมันจะดีขึ้น
reset ตัวเองก็ไปนี่ไม่ใช่เหรอไปพวกผับอะไรไม่ใช่เหรอ
แล้วทีพี่กลับบ้านไปแล้วเพิ่งกลับมาเหรอฮะ
อุ้ย
ทีพี่หนีกลับบ้านไปตั้งนานแล้ว
เออไปหาใครหรือเปล่า
ไม่ได้ไปหา
บอกเขาไปกันหลายคาสิโน
เอ้ยหลังหลังเราทำคลิปหลังจะพูดอะไรไฟเอ็มหลัง จริงจังหน่อยเฮ้ย
ไปรีที่รีหัวอยู่นั้น
จริงๆก็พูดเย้ย
เราตอบดิตอบดิเขาถาม
เขาต้องตอบ
ก็ตอบแล้ว
ก็เขาตอบแล้วเขาถามมึงอ่ะ
อืมก็ถาม
เออผมก็ ก็โอเคก็โอเค
เข้าใจไหมล่ะ
ไม่ฟังที่อะไรเลย ก็คือดิวตอบไปแล้วว่าต้องที่ไปเที่ยวบ่อยเนี่ยถ้าใครเห็นได้ได้ได้ตามดิวอยู่ใน story เนาะก็คือน้องเนี่ยไปเที่ยวบ่อยแต่เขาก็ตอบเหตุผลไปแล้วแหละ
เออผมเข้าใจ
อ่ะโอเคงั้นของดิวเนี่ยหยุดของผมเนี่ยจะถามหลังต่อนะคำถามแรกนะ
อ่ะ
ยังคิดถึงซินเวียอยู่ไหม
บาย
อ๋อคำถามนี้คำถามยอดฮิตนี่หว่า
ไม่รู้คุณไม่รู้
ก็ถามว่ามีไหมก็มีบ้างก็มันก็เคยเจอกันอะไรเงี้ยนะ
เจอกันไหนไหนเจอกันไหนไหน
เจ็บใจปะเนี่ย
เจอกันในอ๋อ โอ ซี ดิ
เออ
วาย
ก็เจอกันไง
แล้วยังไงต่อพูดดิก็กูถามกูถามว่าอะไรเมื่อกี้เนี่ยมึงไม่
ก็มันเคยเป็นคนชอบเป็นคนอะไรกันอ่ะ
อ่า
ก็ต้องมีบ้างดิ
อืม
ก็แค่นั้น
แล้วไงต่อ
แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้รักกันไงมันก็ต้องเดินจากกันไปถูกไหม
อืม
เราก็เป็นอัศวินนะ
ทำไม
ก็มีแค่หน้าที่มาส่งเจ้าหญิงอะถูกปะล่ะก็อัศวินมาส่งเจ้าหญิงให้เจ้าชาย
โอ้โห
เออแค่นั้นพอจบ คำถามต่อไปเลยครับท่านผู้ชม
ทำไมทำไมกูถามเรื่องนี้ได้ทำไม
เอาก็จะถามทำไมผมก็ตอบไปแล้วเหตุผลไม่มีแล้วมันไม่มีแล้ว
อืม คำถามต่อไปนะ
ใช่
ยอดฮิตเหมือนกันและถามทุกคลิปถามทุกคลิปถามทุกวันพูดทุกวันเมื่อไหร่จะเลิกกัญชาเพราะกัญชาดูดแล้วมึงขี้เกียจ
สมองเอ๋อด้วย
ไอ้เฮียบอกผมขี้เกียจใครมาทำคลิปคนแรกกันนั่นแหละ
เดี๋ยว
กูไม่
ไม่
เมื่อไหร่จะเลิก
เออ
เมื่อไหร่จะเลิก
อืม
ถ้าถ้าสำหรับผมนะ
อืม
ถามว่าทุกวันนี้แบบถ้าตรงๆมันมันไม่ได้ดูดมันก็ไม่เป็นไรนะ
แต่กูเห็นเบ้าอยู่ข้างบนนะ
เออก็มันถามว่ามันมีมันก็ดูดไงถ้าไม่มีก็ไม่ดูดไง
อืม แต่กูเห็นมีตลอดเลยนะที่ยำไปตรงในแก้วในคนในแก้วอ่ะ
ก็ผู้เข้าร่วมมันเริ่มเยอะแล้วไงทุกวันเนี่ยเข้าใจไหม
พูดเข้าร่วม
พวกเราคืออะไร
ผู้เข้าร่วมผู้แบบเออมันเริ่มมีหุ้นมีอะไรมาแล้ว
ผู้หารหุ้นเหรอ
อืม
เอออันนี้พูดจริง เริ่มละ
แล้วกูถามได้เมื่อไหร่จะเลิกหรือไม่เลิกยืนยันว่าไม่เลิก
ไม่ใช่ว่าไม่เลิกมันต้องเลิก
อะไร
ปีที่แล้วนะคำเนี้ยมันต้องเลิกเนี่ย
แต่ค่อยเลิก ค่อยเลิกเออใช้ว่าค่อยเลิกดีกว่าตอนนี้ค่อยคิด
อ๋อ อ๋อแต่ว่ายังไม่เลิก
มันยังไม่ใกล้ตายก็ยังไม่ยังไม่เลิกใกล้ตายก็เลยไม่เลิกเชื่อผมเถอะที่คนเราอะ
อ่ะ
ถ้ามันไม่มีอะไรมันก็ไม่ยอมมันหรอก
ก็พี่จะรอจนกว่ามันจะมีอ่ะนะ
นี่เมาบ้าเนี่ย
เออใช่ถูกเหมือนที่บอก
ต้องไอออกมาเป็นเลือดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคต่อไปผมจะถามเปียกคำถามแรกเลยจะเลิกเล่นเกมได้ยังจะเบาเรื่องเกมได้ยัง
เลิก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 ครับ
อ่ะไม่เรา
ไม่เปียกเลิกอะไร
ไม่เว้ยน้องชายอธิบายให้เขาฟังไปว่ามันเป็นอาชีพต่อยเดิมพันไป
ไม่ใช
เชื่อไหม่อ่ะก่อนก่อนที่จะทำคลิปนี้ผมประชุมกันคุยเรื่องอาชีพเรื่องการ stream ไอ้เปียกสนขึ้นมาเลยเนี่ยผมเล่นเกม FiveM อ่ะผมเนี่ยต่อยเดิมพัน ทู เค เหรียญละสามบาทได้แบบอาทิตย์หนึ่งสามสี่พันเนี่ยแหละอาชีพผมเย
ไม่ใช่
้
อธิบายให้เขาฟังไงว่าแบบ
อ๋อ
FiveM มาการต่อยคือมันหารายได้มาจากไหนแล้วก็อธิบายให้ฟังว่าเกิดจากการต่อย
อืม อืม
แค่นั้นใช่ครับแค่นั้น
คือยังไง
ก็คือไปหาต่อยครับต้นไหนตัวจ่อก็ไปต่อย
ไปจิ้มอ่ะนะเขาเรียกจิ้มนะจิ้มเดิมพันเนี่ย
อืม ต่อยโอซีผมก็รับต่อยนะ
เออเอ้ยบอกเขาได้ว่าซีไม่มีก่อแตก
ถูกโอซียิงอย่างเดียว
เออ
อ่ะแล้วก็เนี่ยคำถามแรกคำถามที่กูถามมึงเมื่อจะเบาเรื่องเกมได้ยังไม่ใช่ตื่นมาปุ๊บเล่นเกมเล่นเกมเล่นเกม
เอาเบาได้เลยครับตอนนี้เบามากเบาเบามากๆครับ
เบาไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้นี่ก็คือก็เล่นนะ
แต่ก็เล่นน้อยกว่าพี่อะอย่างน้อยก็ไปเที่ยวอะไม่ใช่อยู่แต่ในห้อง
ครับผม แต่ผมสุดท้ายแล้วคนผิดก็คือผมนะแต่ผมเป็นคนผิดได้ก็ได้เอาผมเล่นเยอะมาก
ก็มันก็มันผิดก็ได้ก็พี่ก็พี่ไม่ไปไหนเลยถูกไหม
อ่ะผมเบาได้ครับตอนนี้ผมเบาแล้วโอเค
ไม่คือถ้าพี่จะเถียงเรื่องใครเล่นมากกว่าก็พี่เล่นมากกว่า
คำถามต่อไปเลยพี่ คำถามคำถามต่อไป
ไม่เบาหรือยัง
เบาแล้วครับเบาแล้ว
เอางี้บอกเขาไปว่าถ้าเขาดีหลายเป็นคนเลวให้ก็ได้บอกเขาไป
เออ
<laughs> โอเคมาต่างคำถามต่อไป คือพูดตรงๆนะกูพูดไม่ไม่นี่นะไม่อ้อมค้อมเลย
อืม
คิดว่าจะลดน้ำหนักไหม
ลดเลยนะ
ลดน้ำหนัก
เออ
ลด
พูดเลยอ่ะมึงพูดเลย
เอออธิบาย
คือผมวางแผนมาหมดแล้วครับ
อืม
ถ้าวันไหนพี่ชาติเลิกกัญชาผมลดน้ำหนัก
โอ้
เดี๋ยวมึงน่าจะอ้วนอยู่กันแหละ
ไม่ใช่อะไรกันไม่ใช่หรอก
นี่พูดจริง นี่พูดจริง
อ่ามึงมึงพูดแอมพูดกับคนดูดิอ่ะ
ก็คือผมลด
มึงรู้มึงรู้ใช่ไหมตอนนี้มึงตุโมเกินไปแล้วเนี่ย
เข้าใจครับ
เพราะมึงนั่งทำอะไรแม็ก เค เอฟ ซี หน้าคอมหน้าคอมไม่เดิน เค เอฟ ซี หน้าคอมถูกปะ
ถูกครับ
เออแล้วเมื่อไหร่มึงจะลดน้ำหนักคือสมัยก่อนยังมีไปเตะบอลมั่งมีอะไรมั่ง
ก็เมื่อก่อนพี่ชายพาไปไง
ไม่จริงๆมึงก็ควรจะทำด้วยตัวมึงเองได้แล้ว
ได้ครับได้
เอาจริงถ้าใช้อลิคิวเลยรับแก๊ปได้ก็ไม่เดินลงมาเอาอะ
เออถ้าใช้แมวรับเก็บได้ก็ไม่ต้องเดินแล้ว
อันนี้กะบดเปลือกเลยหรือไงเนี่ย ฮะกะถอนบดเปลือกเลยเหรอ
อ่าอ่าต่ออ่ะ
เล็กเล็กได้ ลดได้ครับ
ไม่จะลดได้ไหมจะลดได้ไหม
ลดได้ครับ ลดได้ครับแต่ไม่ใช่ตอนนี้ครับตอนอายุสิบแปดปีครับตอนนี้สิบเจ็ดปี
อืม
อ่ะผมจะเล่าให้ฟัง
อืม
อ่ะคือตอนนี้ผมอายุสิบเจ็ดปีพอผมสิบแปดปีปุ๊บผมไปลด
อืม อืม
ลดปุ๊บผอมปุ๊บพอถึงอายุยี่สิบปีสาวติด
ดิวโกรธ
แอบแซบ แอบแซบ ประมาณนั้นแหละครับ
แบบ แบบแบบ
ใช่
คืออะไรเนี่ย
ลดได้ลดได้ครับพี่ลดได้
อ่ะโอเคของผมก็หมดไปแล้วแหละคือจริงๆอ่ะผมจะทำ อาร์ คิว แอนด์ เอ จากคนดูเลยแหละแต่ว่าพูดตรงๆเลยคือคำถามก็อยู่ประมาณนี้แหละไม่ไม่ได้เกินจากนี้นะครับโอเคต่อไปเนี่ยผมจะให้หลังแล้วกันหลังเป็นพี่รองมา
โอ้
แล้วกันในนี้
What the fuck What the fuck
อ่ะ หลังถามก่อนเลยอันเริ่มจากขวามือก็ได้ถามไปเปียกเลยเอาเอาเอาแค่หนึ่งคำถามก็ได้เพราะว่าพี่ถามไปมันก็ค่อนข้าง
มา
ค่อนข้างเยอะแล้วอ่ะครอบครอบคลุมแล้ว
โทษดีนะเพราะนอนด้วยกันทุกวัน
เออ
อ่า
เราพูดดิ พูด
ถามตรงเลยนะ
อ่ะถามใครถามกูหรือถามมัน
อยากรู้ว่าที่มันกลับไปบ้านอ่ะมึงกลับไปนานแบบนานมากเลยอ่ะมึงแบบมึงกลับไปนานมึงกลับไปทำอะไร
อ่ะ
กลับไปแว้นแว้นรถ
เอาตรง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 
แว้นรถเล่นเกมสองอย่าง
สุดยอดไหม
สุดยอดนะมึงว่ามึงกลับไปนานไหม
สุดยอด
แล้วมันให้คำถามมันมันมันให้คำตอบคืออะไรกลับไปดูยายแล้วดูดิ
นาน
เออไอ้เหี้ย โกหกมันโกหกคนดูด้วย
ไม่ใช่
เออ
ยายอ่ะ
มันโกหกคนดูด้วย
เขาก็ต้องดูอยู่แล้วยายอ่ะ
ยายอะปกติแล้วยายหายแล้ว
เออแล้วทำไมไม่ยอมกลับมา
ก็ผมก็ให้กำลังใจยาย
What the fuck อึ้งไงอึ้งมากเลยโกหกคนดู
คำถามมึงจะไม่มีอะไรถามเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่ะถามกู
ถ้าเป็นถามพี่นะ
อืม
ผมอยากรู้อันนี้ผมถามแบบ
อ่ะ
พี่ชายก็พี่ชายเลยนะแต่ผมเชื่อว่าเอฟ
อืมถามไปเลยเอาแบบ
ซี เขาก็อยากรู้
อ่ะ
ว่า
อืม
ทำไมถึงแบบทะเลาะกับพี่นัทแบบทะเลาะกันแรงมากเลยอะ
เฮ้ย ก็กูก็กูบอกไปแล้วไง
ไม่ใช่ความหมายคือแบบทำไมแบบมันถึงแบบเป็นเรื่องไปได้ขนาดนั้นอะ ทั้งที่มันแบบคุยกันน่าจะลงตัว
ไม่แล้วใครล่ะแล้วใครที่เป็นคนทำให้กูทะเลาะกับพี่นัท
เนี่ย พูดไปพี่พูดไป
เรื่องนั้นเหรอเรื่องเดียว
เรื่องอะไรเรื่องอะไรเนี่ยมึงพูดดิกูว่ากูเคลียร์กับมึงไปแล้วนะ
เออ
เรื่องอะไรวะ
เอาแล้วไงผิดใจกันแล้วอ่ะคุยกับเขาดิ
ฮะ
ไปในทูเค
จะเอาตรงนี้กูจะเอาตรงนี้
ตัวตังพันห้า ตัวตังพันห้าเลยเป็น
มึงเอา
เฮ้ยกูเล่นนุ้ย
อ่ะก็คือผมก็บอกไปแล้วแหละคือจริงๆอ่ะเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องแรกอ่ะแล้วก็จากนั้นเนี่ยพอเราทะเลาะกันเรื่องนั้นปุ๊บหลายๆเรื่องก็มาหลายๆเรื่องนี้กูก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรมั่งแต่กูก็รู้แหละแต่มันพูดไม่ได้
อ๋ อ คือมันคือ เออเอาเคเอาเคไม่ได้
อ่าโอเค อ่ะเหลือของใครเหลือของดิวอ่ะจัดการ
ขอคำถามเลยนะเดี๋ยว
นี่คำถามเดียวก็คำถามเดียวอยู่แล้ว
น่าจะน่าจะเป็นคำถามที่แบบ
เออ
ทำไมถึงแบบแต่ก่อนไม่เห็นเล่นเกมแต่ทำไมเดี๋ยวนี้แบบมาติดเกมอะไรขนาดนั้นนะ
อืม ติดแบบงอมไหม
เออ
ตอบตอบเลยนะ เพราะว่าตอนแรกอะสงสัยว่าพี่เปียกอะติดอะไรขนาดนั้นก็เลยลองเล่นดูแล้วทีนี้พี่นัทก็เล่นเหมือนกันพี่นัทก็เลยพาเล่นแล้วก็เล่นทุกวันทุกวันแล้วมันก็ติดไปเองเลย ใช่
เอาออกได้ไหมติดติดแบบนี้ออกได้ไหม
ก็ลองเล่นดูตามพี่เปียก ออกได้หนูก็ไปเที่ยวทุกวันพอหนูไปเที่ยวก็โดนด่าพอหนูเล่นเกมก็โดนด่า
เออ
จริงไหมล่ะ
เออ
แค่นี้แหละคำตอบ
อ่ะคำตอบ ก็ได้แล้วนะก็โอเคก็คำตอบ
วันนี้คือหลังอ่ะมันพูดรู้เรื่องนะเพราะว่ามันยังไม่ได้ดูดมาต้องบอกอย่างนี้ต้องขอบคุณมาก
ไม่ใช่ผมรู้เรื่องผมรู้เรื่องทุกวัน
อ่ะต่อไปเป็นเปียกแล้วกันเพราะลองลงมา
ครับผม
เออก็
ถามใคร
ถามนั่งก่อนนะหลังก่อนคำถามเดียวพอ
อ่า
อืม
เอ่อตอนเนี้ยผมอยากรู้มากเมื่อก่อนอ่ะผมพี่กับผมใช่ไหม
อืม เออ
พี่ก็จะแบบคุยกับสาวอะไรอย่างงี้คือจะไปหาสาวแต่ทำไมช่วงเนี้ยพี่ไม่รู้จักกับไฟเอ็มนะพี่พี่ต้องมาติดสาวไฟเอ็มด้วยผมอยากรู้มากกันเนี่ย
ไม่มีสาวเอ็ม
ใช่สมัยก่อนเนี่ยเปียกหยกหลัง
story ไอจีลงทุกวัน
เปียกหยกหลัง กับกับ พี ซี เอ็กซ์ ของเขา
อ่าสีดำท่อดังท่อแตก
ใช่ ใช่ท่อแตกคือสมัยก่อนเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังคือเปียกหยกหลังเนี่ยจะไปด้วยกันทุกวันจนมีรูปรูปหนึ่งที่หลุดออกมานี่รูป
ถูก
ฟีโน่ของจ๊อบที่ยืมไป
คิดหนักกู
อันนั้นอ่ะ
ไม่รู้อะ
อันนั้นอ่ะหลังอ่ะไปรับสาวมาจากที่ไหน
ไม่ใช่ผม ไอ้เปียกไอ้ตอนนั้นเป็นไอ้หยกไปรับใช่ปะ
มึง
รู้แต่มันชัดมากนะหลักฐานนะมีทั้งคลิปมีทั้งรูป
ไม่ใช่ไอ้หยกไปรับอ่ะมึง
มัน
เลยนะ
คอยดู
เมื่อก่อนพี่หลังผมทองด้วย
ก็ผู้หญิงผู้หญิงตัวเล็กๆก็ผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะ
ว้าว
เมื่อหลังพี่ก่อนพี่ก่อนผมทองด้วย
เออ อ่ะคือสมัยก่อนอ่ะจะไปด้วยกันตลอดสามคนเนี่ยคือจะไปหาออกล่าออกหาเหยื่อด้วยกันอ่ะและตอนเนี้ยที่เปียกถามก็คือทำไมไม่ได้ทำแบบเดิมแล้วทำไม
ไม่รู้
อืม
ต้องแบบอยู่แต่กับสาวไฟเอ็ม
อืมถูก
อ๋อผมเล่นเกมผมเล่นกับน้องคนในแก๊ง
เออ
ก็แค่นั้น
พี่ไม่ได้ไม่ได้เล่นแก๊งแล้วไม่ใช่หรอ
เล่นแก๊งเนาะ
เอาดีๆตอบดีๆ
เออ
ไม่ใช่อ่ะ
ถ้ากูอยู่กับสาวก็ถามว่ามีไหมก็มีแต่แค่วันไนท์แตน
อืม
เย็ดเอาหล่อนะ
รู้จักกันก็ไม่เอา
มึงหล่อนะ ไอ้เหี้ย
อ่ะโอเคอาถามอาถามกู
อ่ะคือเมื่อก่อนอะไปเที่ยวใช่ไหม
อืม อืม
ตอนไปเที่ยวปุ๊บพี่จ้างพยาสิบสิบสิบกว่าคน
อืม
พอจ้างเสร็จปุ๊บทำไมพี่ชอบแบบมอมเหล้าพี่นัดให้เมาแล้วก็เข้าห้องอะไรพี่ถึงแบบอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเพื่ออะไรเปียกเพื่ออะไร
ก็ ถามตรง
แล้วถ้าเขากลับมาดูคลิปอ่ะ
เดี๋ยวเขามาดูเดี๋ยวมันก็หนักกว่าเดิมอีก
ๆก็ถามตรงๆไงผมเป็นคนตรงๆอยู่แล้วผมแค่อยากรู้
น้องมันอยากรู้ปะ
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยกูถามหน่อยอ่ะมึงมี
น้องมันอยากรู้ไหม
พี่อ้างบอกว่า
อ่ะ
พี่อ้างบอกว่าจ้างพี่อาร์มาให้เราเปียกแต่พี่ชอบมอมเหล้ามอมเหล้าพี่นัทแล้วก็
อืม
กักไหม
เข้าห้องแล้วตัวเองก็มา
กัก กักกักไหม
กูไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไง
แต่เขากักนะ
เออเขากัก
อะไรก็กูอยากให้กูจ้าง พี อาร์ อ่ะโอเคเวลากูไปเที่ยวโอเคน้องห้าหกคนแต่กูจ้าง
อ่า อ่า
พี อาร์ ทีกี่คน เป็นสิบ
อ่า
กูทำให้เพื่อนน้องๆ
อ่า
แล้วตัวเองเอาไหม
เพื่อให้น้อง
ของพี่ละหนึ่งอ่ะ
เออ
ของพี่ละหนึ่ง
ของกูไม่มีของกูไม่เคยมี
ของเขาไม่ใช่หนึ่ง
ละสองสองลุมหนึ่ง
สอง สวิงกิ้ง
ผู้หญิงลุมนะเพื่อเขาไม่ได้ลุม
สแวักแก๊กใช่
อืม
ถูกต้อง
ดูดิ
อันนี้ผมแค่อยากรู้
ไม่ไม่อยากรู้อะไรไอ้เหี้ยกูเป็นผู้ชายปะมันก็ต้องมีกันมั่ง
อ๋อวันไนท์แตน
แบบใหม่ก่อนไงไม่มันไม่ได้มันไม่เคยแบบไปมีแบบไอ้นี่กัน
อ๋อ
ก็แค่ตรงนั้นก็แค่
แล้วคอนโดบางแสนนะ
เพื่ออะไรเปรียบเพื่ออะไร
ก็พูดไงพูดให้ฟังไง
เพื่ออะไร
คอนโดบางแสนเป็นไงบ้างตอนนี้พัฒนายังเขาเรียนจบยัง เขาพี่ส่งเรียนเขาจบยัง
จบแล้วอ่ะมึงต้องนะจบแล้วอ่ะ
สอนมหาลัย
โอเค
เลยปีนึงเอาอีกต่อเลย
โอ้ยเหนื่อยนะ
แต่กูไม่ได้ยุ่งอะไรเขาได้ในเปียบเพื่ออะไรวะดูดิ
ก็จะขุดเพื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวพี่ทำมาดูคลิปนี้เดี๋ยวทะเลาะกัน
เอ้าก็พูดความจริงแล้ว
คอนโดบางแสนชิวไม่ได้ซื้อให้เขาซื้อให้ตัวเอง
พี่ ว่าแล้วทำไมออกแลมโบ
ทำไม
ขับไปหาสาว
ที่บางแสน
ถูก
ถนนดี
เออพอแล้วพอแล้วอ่ะเปียกต่อเลยเปียกกับเดียวเลย
อ่า อ่ะพี่ถามผมเนี่ยพี่ตอบยังอ่ะ ตอบคำถามผมยังอ่ะ ตอบคำถามผมยัง
ตอบดีตอบดีเร็ว
เออ พี่พี่ตอบคำถามผมเลย
อะไรอ่ะ เอาถามอะไรอ่ะ
ถามว่าทำไมตอนสมัยก่อนจ้าง พี อาร์ อย่างเงี้ย
อ่ะก็กูตอบไปแล้วมันคือมันก็คือสนุกไง
อ๋อ
เออ
โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บไปคิดนะ
ดี อ่ะตามมึงถามดิว
คือตอนเนี้ยต่างคนต่างแบบมันก็เป็นเรื่องร้ายๆของ กันและกันเนาะ เลยอยากถามว่าเราสองคนแบบพอจะมีโอกาสไหมที่จะได้กลับมารักกันอ่ะ
เย้
อันนี้ไม่ได้พูดเราหรอกนะรู้ความจริง
ถามตรงนี้เลยอ่ะนะ
อ่ะใช่ครับผมเป็นคนตรงๆอยู่นะครับ
เอาดิตอบดิ
โอกาสมันก็อยู่ที่พี่อ่ะอยากรู้ก็จีบมาเอง
อืมโอ้โห
ก็เลิกกันแล้วอ่ะจะกลับมาคบกันก็ต้องจีบอีกรอบเปล่า
เออ
มันก็เหมือนแก้วแตกอะเนาะ ไม่สามารถเอาไปต่อเหมือนเดิมได้แล้ว
เออใช่อันนี้
แต่เราแต่เราสามารถแบบ ทำให้มันเหมือนเดิมได้
modify เขาเรียก modify
ใช่ทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้
modify เออเออ
อันนี้ก็อยู่ที่เรื่องของอนาคตอ่ะของน้องๆมันไปนะครับโอเคต่อไปของดิวแล้วกันเดี๋ยวผมให้ดิวเนี่ยถามเปียกคืนเลยอ่ะ
ใช่
ถามพี่เปียกกันเลยเหรอ
อ่ะ
ที่บอกว่าจะพาไปเชียงใหม่อ่ะที่บอกจะพาไปเที่ยวตอนนั้นอ่ะ ลืมแล้วหรือยัง
ยังไม่รีบเลยเพื่อน
เดี๋ยวเคเพื่อนได้
ตอนไหนตอนไหนอ่ะตอนยังไม่ลืมคือยังไงอ่ะยังไม่ลืม
ก็คือตอนนั้นไม่เลยก็คือจะไปเที่ยวอะไรอย่างนี้จะชวนพี่ชายไปชวนใครไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็แบบชวนไปเที่ยวเชียงใหม่ได้สูดบรรยากาศใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แบบไปสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่เดี๋ยวพี่ให้ไปกับดิวเลยพี่ไว้ใจเองพี่ให้ไปสองคนเลย
พี่ก็ไว้ใจเองพี่รู้อยู่แล้ว
ไปเลยไหมล่ะถ่ายคลิปด้วยไปเลยไหมล่ะพรุ่งเนี้ยเอาไหม
อ่ะ ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูออกค่าตั๋วบินค่าเที่ยวให้ด้วยอ่ะ
ยังครับยัง
เออดีไป
ตอนนี้ยังยังครับยัง
เห็นไหมล่ะ
ดีดีนี่นี่จริง
เพราะว่า
เห็นไหม
เราต้องเราต้องใช้เวลาในการกลับมา
ไว้ใจน้องชายน้องชายเรามันทำอะไรกัน
กูไม่พูดละ
ไม่แต่เขาก็เขาเขาเขายังเขายังจำได้เลยนะ
ผมก็จำได้ผมก็จำได้
เอาวันไหน
ว่าไหน
ถามเขาดิวันไหน
เออ
ฮ่า ฮ่า
โอ้ตอบกูอย่างนี้กูโดนด่าอีกอะ
เออ
อันนี้คือวันไหนจำได้
ยี่สิบกันยายี่สิบกันยาสองห้าหกศูนย์ตอบแล้ว
อะไรอ่ะ
ไม่ไม่นานนานหรือยังกี่กี่เดือนแล้วอะ
เอาจริงๆ
สามเดือนที่แล้ว
หนูชวนตั้งแต่ตอนเขาอยู่นู่นอ่ะอยู่บ้านเขาอ่ะตั้งแต่เขาตั้งแต่เขากลับไปอ่ะ
ก็สามเดือน สามเดือน
ใช่
สามเดือน
ใช่ผมก็ตอบว่าผมจะไป
อืมแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
ใช่ครับทุกอย่างจะมาทุกอย่างต้องให้มันลงตัวก่อน
โอเค แม่งตอบรอว่ะ โอเคโอเคพออ่ะเดี๋ยวเราไปดิวถามพี่หลัง
มีแผนอะไรที่อยากจะทำในปีนี้ไหมแบบว่าเป็นงานเรื่องทุกอย่างอะที่คิดไว้เป็นแผนใหญ่ๆอะในปีเนี้ย
อย่าบอกนะกูจะบอกให้ทำเสื้อขายพอทำเสื้อขายปุ๊บไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หลังหรือแบรนด์ผมแบรนด์หลังเป็นคนไปกระทืบปากเดี๋ยวขึ้นรูปไปดูนี่เบอร์เกอร์เส้น จะบอกอย่างนี้ใครใส่เสื้อแบรนด์หลังไปตอนนั้นนะคือแบบมันมันไปทำอะไรวะได้ไปดูอ่านข่าวปะ
อ่าน
ก็คือมันไปต่อยเขา
มันไปต่อยมันไปต่อยแฟนเก่าเขาไอ้เหี้ย
ก็คือตอนนั้นอะมึงเล่าให้ฟังนี่มันมีกี่คอลเลคชันของมึงอะ
สอง
แล้วต่อยทุกคอลเลคชันไหม
ทุกคนเลยครับ
ใช่เหรอมีออกข่าวทุกเรื่อง
เอาข่าวด้วย
อ่ะเอาต่อต่อต่อเดี๋ยวถามมันต่อ
ทำแต่ไปหา stream เกม
อ่า
แล้วก็ทำ TikTok
โอ้โห
ทำทุกอย่าง
อ่ะเต้นเต้นเป็นหรือเปล่า TikTok อ่ะ
คิมิโนโตะอะเราดูแค่นั้นแหละ
ไหนเต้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 น
สาวบางโพ
พูดอะไร
มันโก้จริงๆ
พูดอะไร
ไอ้เหี้ยไม่มีใครเอากูเลยอ่ะไอ้เหี้ย
อ่ะก็คือจะจะจะตีมเกม
เออจะเล่นทุกอย่าง
แล้วก็ขายเสื้อเหมือนเดิม
เออขายเสื้อก็ขายเสื้อก็ขาย
อืมเสื้อสั่งได้ไหนสั่งได้ไหนสั่งได้ที่ไหน
เพจ
เป็นไหนเป็นไหนเป็นไหน
ดิกนิ้วด้วยดิดิกนิ้วด้วย
ไม่ดีเดี๋ยวไม่มีพี่เจมไม่หานะ
ว่าไม่มีแรงเลยนี่หว่า
เพจไหนชื่ออะไรเพจชื่ออะไร
เพจชื่อเบอร์เกอร์เส้นบีเกอร์เส้น
เย้นี่นามสกุลใช่ป่ะ
จะไม่ใช่คล้ายๆ
อ๋อโอเคก็จบแล้วอ่ะเดี๋ยวหนูถามพี่
อันเนี้ยเป็นคำถามที่หนูเป็นน้องพี่คิมมาก็ไม่เคยแบบคิดที่จะถามเลยหนูอยากรู้ว่าทำไมพี่ถึงตัดผมตลอดไม่เคยอยากไว้แบบ mullet two block อะไรแบบนี้บ้างเหรอแบบวัยรุ่นเท็ดดี้อะ
เพื่อ เอ้า
เอาก็ถ้าพี่อันนี้ขอตอบอันนี้อันนี้กูรู้นะ
มันคือเทสรถป่ะเนี่ย
อ่าตอบแทนกูเลย
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาไว้ตรงนั้นอะพี่นัทก็คิดมาก
ทำไม
ที่เขาตัดตรงนี้อยู่มันยังไม่ค่อยหล่อมาก
อ๋อพี่พี่พี่ ไม่พี่จะบอกว่าทรงนี้พี่คิงไม่หล่อเหรอ
ใช่แต่ถ้าสมมุติว่าเขาตัดพวกไอ้ทูบ็อกอะไรเงี้ย
อืม
คือสาวๆเกาะเกาะล้อแลมโบมาอะไรมา
ไม่ ก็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 ผมกูมันแข็ง
นะ
เออเอาลองจับดิ
ไม่เอาไม่ชอบจับ
คือผมว่าผมผมผมมันแข็งแล้วมันมันมันต้องตัดผมก็ตัดทุกทุกอาทิตย์นะตัด skinhead แล้วมันก็เท่มันก็หล่อออกมาแล้วนะ
มันก็หลอกออกมาเลย
แล้วก็เออนั่นแหละมันก็ตัดมานานแล้วอะทุกคนมันตัดตั้งแต่ตอนเรียนแล้วอะตอนเราเรียนมหนึ่งอะมันก็ใช้แต่ผมนี้ผมไอ้ทรงนี้มาตั้งนานแล้วอะ
พี่ก็บอกมาดิพี่ก็บอกมาดิที่ตัดอ่ะเพราะว่าเคย
เอ้ยใช่เหรอวะ
ใช่แต่หนูอะไม่
ไว้แล้วไว้ใจแล้วมันเจ็บไงก็เลยตัด
อะไร หนูอะไม่เคยเห็นพี่คิงตัดผมทรงอื่นเลย
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยมึงก็เอากูหน่อยดิ
เออไว้ใจแล้วมันเจ็บ
เออ
ก็เลยตัดออก
เฮ้ยกูเคยนะตอนกูไปสเปนอะ
ตัดทรงตรงกลางอะเหรอ
บาโลเตลลี่
เออ เออตรงนั้นอะ
เออก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ จริงๆอ่ะตัวผมเองผมก็อยากอยากจะ ให้ครอบครัวของผมเนี่ยมันมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมหมดทุกคนนะไม่ใช่แค่แค่นัดคนเดียวนะครับหลายๆคนเลยแหละอ่ะก็ประมาณนี้คือจริงๆผมก็ไปนั่งดูตัวตัวผมเองเนาะผมก็ชอบนั่งดูคลิปย้อนตัวของของเก่าๆทั้งไอ้หยกหรือใครอย่างเงี้ยมันมันดูแบบมันดูมีความสุขน้องๆทุกคนดูมีความสุขคือมันได้แบบคือตอนเนี้ยความสุขของทุกคนคือการเล่นเกมไม่ได้มีไม่ไม่ไม่ได้เหมือนอารมณ์สมัยก่อนว่าความสุขของทุกคนคือที่เออที่ที่ได้ที่ได้อยู่ด้วยกันอ่ะคือตอนนี้ทุกคนมันมันต่างมีโลกส่วนตัวของตัวเองอะผมรู้สึกว่ามันมันไม่ค่อย work
work
อืมประมาณนั้นครับทุกคนตัวผมเองก็หวังว่าจะง้อนัดได้นะครับเพราะว่าผมก็มีเปียกมีหลังมีดิวคอยช่วยนะครับโอเคก็ประมาณนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้พวกพี่ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นช่องเปียกช่อง ช่องนัดหรือหรือหรือเฟซหลังหรือเฟซดิวนะครับทุกคนทุกอย่างทุก TikTok ทุกอย่างมีอะไรอีกพูด
มีเมียใหม่มีเมียน้อย
โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ